ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ เล่าหลอน เรื่องราวของผี ตำนาน ความเฮี้ยนไสยศาสตร์ ความหลอนที่ทุกคนยังไม่เคยรู้ ตอน เจ้าลิ้นดำ ประสบการณ์เรื่องเล่าจากจังหวัดกระบี่อำเภออ่าวลึก ครั้งหนึ่งคุณอ้อมแต่งงานใหม่ๆได้ติดตามสามีไปทำงานที่จังหวัดกระบี่ เวลาขับรถไปทำงาน จะมีต้นไม้ใหญ่อยู่สองริมข้างทางเป็นป่าดงดิบชื้น อ้อมและสามี ขับรถผ่านเป็นประจำในเวลา8 โมงเช้า ต้องขับรถผ่านป่าดงดิบความยาวประมาณ 2-3 กิโลเมตรกว่าจะเจอบ้านของชาวบ้าน สมัยนั้นยังเป็นถนนที่รถขับสัญจรไปมาค่อนข้างที่จะแคบสักหน่อย ขับรถไปสุดซอยจนถึงทางตันก็จะถึงที่ทำงาน ด้านในก็จะเป็นบ่อกุ้งหลายบ่อ สามีเป็นคนขับรถแมคโคร ในสมัยวัยรุ่นใช้ชีวิตแบบว่าค่ำไหนก็นอนนั่นเพราะขี้เกียจขับรถ สมัยก่อนอ้อมเป็นคนที่กลัวผีสางนางไม้ ทั้งๆที่ไม่เคยเห็นจนถึงปัจจุบัน ความเป็นมาของเรื่องนี้คือเรื่องของสามีได้รับมอบหมายให้ไปทำงานที่จังหวัดกระบี่ คือขุดลอกบ่อกุ้ง อ้อมกับสามีพักอยู่ในตัวเมืองจังหวัดกระบี่ ใช้เวลาในการขับรถจักรยานยนต์ไปทำงานในหมู่บ้านอ่าวลึก ซึ่งที่บ้านอ่าวลึกก็มีชาวมุสลิมอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก มีคนไทยปะปนอยู่เล็กน้อย อ้อมกับสามีขับรถไปสุดซอยก็จะเจอลำคลองในตอนเช้า ตกเที่ยงก็จะมีคนในบริษัทมาส่งข้าวแกงให้ทานตามปกติ ตกเย็นก็ขับรถกลับเป็นประจำอยู่อย่างนี้ประมาณเกือบอาทิตย์ ตอนแรกๆก็ตื่นเต้นดี เพราะเป็นสถานที่ทำงานใหม่มีอะไรให้มองเยอะแยะ ทางผ่านจะเห็นเป็นหุบเขา 2-3 ลูกที่เรียงรายติดกันเป็นทิวที่สวยงาม เมื่อขับรถผ่านตอนกลางวัน เวลายิ่งนานขึ้น วิวทิวทัศน์ก็เริ่มจะชัดเจนขึ้นสองฝั่งข้างทาง ก่อนจะถึงที่ทำงานสายตาของอ้อมก็มองไปเจอสุสานก่อนถึงที่ทำงานซึ่งอยู่เรียงรายติดกัน มันคือสุสานจีนที่เต็มไปด้วยห่วงซุย มีสุสานไทยก็เต็มไปด้วยโกเจดี และสุสานมุสลิม ห่างจากที่ทำงานของคุณอ้อมประมาณ200 เมตร หนึ่งอาทิตย์เต็มๆที่ขับรถผ่าน จิตของคุณอ้อมเบาเหมือนปุ๋ยนุ่น ตากระทบจิตปรุงแต่ง ทำให้คุณอ้อมต้องรู้สึกกลัวขึ้นมาทันที เมื่ออ้อมกับสามีรับรู้สิ่งใดที่คิดว่าสิ่งนั้นมันน่ากลัว หรือเราเริ่มกังวลกับมัน ให้รับรู้ไว้เลยว่าจิตเรานั้นเริ่มทำงานแล้ว อ้อมรู้สึกกับสิ่งนั้นมีพลังงานอยู่จริงๆ ทำเอาจิตใจคุณอ้อมยึดติดและหมกมุ่นไปกับสุสาน สามีก็เริ่มเหนื่อยกับการขับรถกลับจากที่ทำงาน อยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่กำลังทานข้าวในมื้อเที่ยง สามีก็บอกว่า คืนนี้เรากลับไปเก็บเสื้อผ้าแล้วมาอาศัยอยู่ที่ทำงานกันไหม เพราะที่ทำงานก็มีขนำหรือที่พักว่างให้คนพักได้ ไม่ต้องขับรถกลับไปมามันเหนื่อย และก็อันตรายด้วย ตอนนั้นอ้อมก็ไม่อยากจะขัดใจสามี เพราะเห็นสามีขับรถเหนื่อยจริงๆ และอีกอย่างก็อุ่นใจด้วย เพราะยังไงเขาก็อยู่กับเราตลอด เช้าในวันรุ่งขึ้น ก็มีน้องพนักงานในบริษัทช่วยเก็บข้าวเก็บของขับรถมาให้ คุณอ้อมเก็บของมาแค่บางส่วน ก็มาพักอยู่ท้ายสวน ที่อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากถนนมากนัก มาทำงานไม่ได้นาน คุณอ้อมกับสามีก็รู้จักกับคนงานในบ่อกุ้ง 3-4 คน เขาก็พักกันอยู่ไม่ไกลจากที่พักของอ้อมและสามีมากนัก ถ้าคิดจะตะโกนก็จะได้ยินกัน มีสุนัข 3-4 ตัว ซึ่งไม่มีเจ้าของเป็นสุนัขจรจัด พอเห็นคนในบ่อกุ้ง พวกน้องหมาก็จะมาคลอเคลียเหมือนเราเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ อ้อมสามีและคนอื่นในบริเวณนั้น ก็มักจะให้อาหารมันเป็นประจำ อยู่มาวันหนึ่ง ก็มีชาวมุสลิมเป็นผู้ชายวัยกลางคนขับรถผ่านมา พอขับรถมาเรื่อยๆ อ้อมก็ได้ยินเสียงเจ้าสุนัขเห่าเสียงดังหลายครั้ง พอสุนัขเห่าไม่นาน ก็ได้ยินเสียงดังโครม แน่นอนว่าผู้ชายมุสลิมคนนั้นได้ประสบอุบัติเหตุ หนึ่งในสุนัขก็มีสุนัขตัวสีดำวิ่งตัดหน้ารถ ทำให้ผู้ชายวัยกลางคนรถจักรยานยนต์ล้ม พอรถล้มเสร็จเขาก็ร้องโวยวายเพื่อจะหาเจ้าของสุนัข ซึ่งไม่มีใครเป็นเจ้าของเลย คุณอ้อมก็เพิ่งเข้ามาอยู่ได้ไม่นานแต่ก็ไม่ได้ออกตัว เพราะว่าฟังอยู่ห่างๆผู้ชายคนนั้นอารมณ์ค่อนข้างจะใจร้อนเหมือนคนขาดสติ ทั้งๆที่มีแผลถลอกแค่ขาไม่เยอะมาก แต่ผู้ชายคนนั้นค่อนข้างที่จะต้องเอาเรื่องให้ได้กับสุนัขตัวนี้ แต่อ้อมไม่อยากฟังให้จบอ้อมเลยเดินไปหาสามีที่กำลังทำงานอยู่ พอไปหาสามีอ้อมก็เลยขอขึ้นรถแมคโครด้วย ตอนนั้นอ้อมก็ได้เล่าเหตุการณ์ให้กับสามีฟัง ทั้งๆที่สามีกำลังทำงานอยู่ และทำงานจนจบอ้อมและสามีรู้สึกหดหู่กับอาการของผู้ชายวัยกลางคน เวลาได้ผ่านไปขึ้นค่อนวัน อ้อมกับสามีทำงานกันจนเสร็จแล้วก็ลงมาจากรถแมคโครเพื่อจะพักผ่อนและทานข้าวเย็น พอทานข้าวไปได้สักพัก ก็ได้ยินเรื่องของผู้ชายวัยกลางคน โดยคนงานในบ่อกุ้งมาเล่าให้ฟังว่า ผู้ชายมุสลิมวัยกลางคนคนนั้น เขาหาเจ้าของหมาไม่ได้ เขาเลยพาหมาผูกกับรถจักรยานยนต์แล้วลากไปตามถนน อ้อมได้ยินอย่างนั้นสามีอ้อมก็ได้ยินเช่นกัน อ้อมกับสามีถึงกับถอนหายใจ รับไม่ได้จริงๆกับพฤติกรรมอย่างนี้ ทำไมถึงโหดเหี้ยมได้ถึงขนาดนั้นเป็นอะไรที่หดหู่มาก ผู้ชายมุสลิมคนนั้น นำสุนัขที่ลากไปทิ้งไว้ข้างทางสามแยกบ้านอ่าวลึก อ้อมรวมถึงทุกคนที่บ่อกุ้ง รู้สึกหดหู่ถึงจะไม่ได้เห็นกับตาก็ตาม อยู่กับความหดหู่ 2-3 วัน ในวันต่อมาเวลา 5:00 นของวันที่3ซึ่งใกล้จะสว่าง มีเจ้าดำตัวเดิมมายืนอยู่ข้างหน้าผนัง อ้อมก็รู้สึกตกใจมากเพราะสุนัขตัวนั้นไม่ใช่เป็นสีดำอีกต่อไปแล้ว สีของมันเป็นสีแดงเพราะหนังของมันขนไม่มี มีแค่บางส่วนของลำตัว ร่างของเจ้าหมาเต็มไปด้วยเลือดสยดสยองมากๆ แต่ความสยดสยองมันไม่อยู่ในหัวเลยกลับสงสารมากกว่า สามีกับอ้อมรีบไปค้นหากระเป๋าเพราะในกระเป๋ามียาแก้ปวดและยาเบนตาดีนอยู่ด้วย ที่พวกเขาพกมาในกระเป๋าอยู่ตลอดเวลา คุณอ้อมกับสามีก็ได้เอายานั้นมาทาให้สุนัข มันแทบจะเดินไม่ได้แล้ว อ้อมกับสามีก็เอาขนมและน้ำมาให้มันกิน มันก็กินไม่ได้ อ้อมก็เข้าใจว่าเจ็บขนาดนี้จะมีอารมณ์กินได้อย่างไร ท้องฟ้าเริ่มจะสว่างแล้ว คนงานในบ่อกุ้งเริ่มจะเข้ามาทำงานตามหน้าที่ของตัวเอง มีคนเริ่มเห็นเจ้าสุนัขตัวนี้แล้วว่ายังไม่ตาย และกลับมาที่บ่ออีกครั้ง มีคนงานคนหนึ่งซึ่งอาศัยอยู่ในบ่อกุ้ง ผู้ชายคนนี้เป็นคนไม่ค่อยพูดนิสัยดี แต่มาวันนี้เขาถึงกับยกอาวุธปืนมายิงใส่เจ้าสุนัขตัวนี้ 3-4 นัด เพื่อให้มันสิ้นลมไม่ทรมาน อ้อมพูดอะไรไม่ออกเพราะเพิ่งไปอยู่ได้ไม่นาน แต่ก็ห้ามเขาว่าอย่าทำมันเลยแค่นี้มันก็เจ็บมากแล้ว แต่อ้อมก็ไม่กล้าพูดอะไรมากเพราะอ้อมเพิ่งไปอยู่ได้ไม่นาน ยังไม่รู้จักนิสัยใจคอคนแถวนั้นเลย ไม่ใช่ข้อคิดหรือว่าเขากลัวที่ต้องจะเสียเงินให้กับผู้ชายที่เกิดอุบัติเหตุ คุณอ้อมก็คิดไปเรื่อยเปื่อยคิดไปก็พูดกับสามีไป สามีก็ได้แต่ปลอบใจที่สำคัญสุนัขตัวดำนั้นมันคงทรมานมาก ขนาดโดนทั้งลากกับรถจักรยานยนต์และโดนยิง มันน่าทึ่งมันไม่ตาย ในวันต่อมาฟ้าสางไปอีกวันหนึ่ง มันกลับลุกขึ้นมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้คนงานในบ่อกุ้งใช้รถกระบะเหยียบทับร่างของมันไปหลายครั้ง คุณอ้อมเห็นแล้วกลับขนลุกกับพฤติกรรมคนแบบนี้ อ้อมรับไม่ได้จริงๆอ้อมกินไม่ได้นอนไม่หลับเหมือนอยู่ในฝันร้าย เมื่อถูกรถทับสุนัขตัวนี้ก็สิ้นลม โดยที่ถูกทิ้งไว้ริมทางคันนาบ่อกุ้ง สามีอ้อมกลับจากที่ทำงานก็มาเจอร่างของมัน และจากคำบอกเล่าของเพื่อนในบ่อกุ้ง อ้อมและสามีก็เอาเชือกมามัดสุนัขเพื่อที่จะเอามันไปฝัง คิดหาวิธีการฝังสุนัขตัวนี้อยู่พักใหญ่ ถ้าจะเอารถแบ็คโฮมาขุดมันก็อยู่ไกลมาก อ้อมกับสามีก็เลยใช้วิธีการเอาเชือกลากมันไป และไปฝังที่ท้ายสวนแถวแถวริมสุสาน มันเป็นอะไรที่ไม่คิดว่าสุนัขที่ตายแล้วจะมีน้ำหนักมากขนาดนี้ ถึงขนาดสองคนลากยังไม่ไหว อ้อมกับสามีลากกันไม่ไหวจริงๆนึกในใจว่าทำไมถึงได้หนักขนาดนี้ ตัวก็ไม่ได้ใหญ่อะไร สามีก็พลิกตัวสุนัขไปมา แล้วสามีก็บอกว่า หมาตัวนี้เป็นหมาลิ้นดำพอสามีพูดจบอ้อมก็เลยก้มลงไปมองลิ้นของมัน เลยบอกสามีว่าในปากของสุนัขตัวนี้ดำทั้งปากจริงๆแต่ก็เคยได้ยินคนสมัยก่อนเขาบอกว่าสุนัขลิ้นดำมันดี ก็พูดกับสามีไปอย่างนั้น สามีกับอ้อมก็คิดตรงกันว่ามันดีอย่างไรในเมื่อมันตาย ถ้าดีจริงเหมือนคนสมัยก่อนบอกเล่า มันก็คงไม่จบชีวิตแบบนี้ สามีก็ได้เดินไปหาเครื่องทุ่นแรงที่จะนำพาร่างของมันไปฝังได้ สามีคุณอ้อมได้กราบมะพร้าวนำสุนัขตัวนี้พลิกขึ้นไปนอนอยู่บนกาบมะพร้าว แล้วลากกันสองคนจนไปถึงที่จะฝัง สามีก็หาที่จะเลือกฝังเพราะที่อ้อมอาศัยอยู่จะมีน้ำทะเลขึ้นลงตามเวลา สามีบอกว่าฝังอย่างไรอย่าให้มันโดนน้ำ ก็เลยเลือกฝังใกล้ๆสุสานแล้วกัน พอพูดเสร็จก็ทำการฝัง เสร็จเรียบร้อยก็เดินทางกลับ ในขณะที่คุณอ้อมและสามีกำลังเดินกลับนี่สิ อ้อมมองเห็นลูกจาก มีสีน้ำตาลสวยงามหลายๆลูกเป็นกระจุก ก็เลยให้สามีตัดให้ ตัดเสร็จก็เดินกลับอาทิตย์ลับขอบฟ้าใกล้จะค่ำแล้ว สองคนเดินกันมานานก็ไม่อยากจะเอ่ยปากบอกสามีว่าเราหลงป่ากันหรือเปล่า แต่คุณอ้อมสังเกตพฤติกรรมของสามีที่เดินตามไปด้วยอย่างชัดเจน ว่าสามีใช้มีดตัดต้นไม้ข้างๆทางระหว่างทางเดิน รอบที่หนึ่งแล้ว รอบที่สองยังเดินวนมาที่เดิมอีก คุณอ้อมเริ่มใจไม่ดี ตอนนั้นรู้สึกกลัวขึ้นมาแล้วสิ คุณอ้อมก็เดินจับมือสามีเดินตามหลังไปไม่ห่าง แบบประชันชิดติดไหลกันเลยทีเดียว สามีก็เริ่มเห็นอาการของอ้อมแล้ว ว่าเล่าหลงหลายรอบ รู้สึกได้ว่ามันไม่ชอบมาพากล พอเดินไปสักพักอ้อมและสามีก็ได้มองเห็นสุนัขตัวเดิม เจ้าลิ้นดำที่ไปฝังเมื่อกี้อยู่ใกล้ๆประมาณ50 เมตร อ้อมและสามีก็ตกใจว่ามันมาได้ยังไง ตอนนั้นเริ่มทำอะไรไม่ถูก ได้แต่กำมือสามีแน่น พอเดินเข้าไปใกล้ๆสุนัขลิ้นดำตัวนั้น มันก็หันหลังให้แล้วเดินไปช้าๆ อ้อมและสามีก็ทำใจเดินตามสุนัขไปห่างๆ เพราะด้วยความกลัว พอเดินไปได้ไม่นาน สุนัขตัวนั้นก็หายไปในความมืด พออ้อมกับสามีมองไปข้างหน้า ก็เห็นแสงไฟ นั่นมันคือสัญญาณบอกว่าเขาเจอทางออกแล้ว อ้อมและสามีรู้สึกแปลกใจกับสิ่งที่เห็น เพราะหลงจนออกไปไม่ได้อยู่พักใหญ่ อ้อมกับสามีดีใจมากที่เจอทางออกและคิดในใจว่า เจ้าสุนัขลิ้นดำตัวนั้นคงนำทางเราออกมาแน่เลย และช่วยให้ออกมาได้ สุดท้ายอ้อมก็เห็นทางออกและไปถึงขนำ พอเหตุการณ์นั้นผ่านไปได้ 2-3 วัน สามีไปทำงานอยู่เป็นอาทิตย์กว่าๆ สรุปกินไม่ได้นอนไม่หลับ เพราะคิดไปว่าสิ่งที่เราเห็นนั้นมันคืออะไรกันแน่ เรื่องราวนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบคลิปของเราอย่าลืมกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ